เป็นสวปสนบางยี่ขันมาพบคุณยายเล็ก เพื่อจะมาแจ้งคุณยายเล็กทราบว่าตามที่ คุณยายเล็กได้รับความเดือดร้อนเนื่องจากน้ำท่วมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงทราบความเดือดร้อนของคุณยายเล็ก จึงได้พระราชทานเรือท้องแบนมาให้คุณยายเล็กหนึ่งลำ เพื่อใช้ในการที่จะพักอาศัยในระหว่างที่น้ำท่วม ในตอนกลางคืน ในตอนบ่ายวันนี้พลตำรวจเอกจำลองผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจจะเป็นตัวแทนพระองค์นำเรือมามอบให้คุณยายครับ
ผมนำเรือพระราชทานมามอบให้คุณยายครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงทราบว่าน้ำท่วมบ้านคุณยายมาก เวลาน้ำทะเลขึ้นเนี่ยน้ำจะท่วมเตียงนอน คุณยายก็นอนไม่ได้
ค่ะ
คุณยายจะได้นอนอีกครั้งหนึ่งก็ เมื่อน้ำทะเลลงแล้วนะฮะแล้วก็คุณยายอายุมากแล้วก็มีเด็กด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็เกรงว่าจะเป็นอันตราย ทรงมีความห่วงใยคุณยายมาก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีรับสั่ง ให้ผม นำเรือพระราชทานลำนี้นะฮะ
ค่ะ
มามอบให้คุณยายนะครับ ทรงมีรับสั่งให้ดัดแปลงเรือลำนี้ให้มีหลังคา
ค่ะ
กันแดดกันฝนได้ด้วยให้มีเตียงนอนนะฮะ
ค่ะ
มีหมอนมีมุ้งนะฮะมีผ้าห่ม
ค่ะ
แล้วก็มีของใช้นะฮะที่จำเป็นยาประจำบ้านด้วย
ค่ะ
มามอบให้กับคุณยาย
เรือลำนี้เหรอคะ ที่ในหลวงพระราชทานให้ยาย ขอให้ทรงพระเจริญ ขึ้นไปเป็นร้อยปีเจ้า คุณก็บอกแก้ว
สวัสดีครับยายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมผมกับ คณะนายตำรวจมาเยี่ยมคุณยายนะครับ
ค่ะ
ในฐานะที่คุณยายเป็นบุคคลคนหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงห่วงใยทรงมีพระเมตตา พระราชทานเรือมาให้ก็วันนี้ก็ผมกับคณะมาเยี่ยม
คงจะไม่เป็นอะไรนะคะ เพราะว่า
ครับ
น้ำก็ลดหมดแล้วก็
ครับ
มีสุขภาพดีขึ้นกว่าตอนที่น้ำท่วมใหญ่ค่ะ
ได้พระบารมี
ก็ ขอพร
ไม่มีที่แห่งไหน ในถิ่นแผ่นดินนี้ ไกลจนเกินพอเรามุ่งไป
เหงื่อกายพอไร้ริน หยดลงดินที่ใด ที่นั้นก็คลายความลำเค็ญ
จากดินที่แห้งแล้งทุกแห่งกลับชุ่มชื้น พลิกและฟื้นคืนความร่มเย็น
ดับไฟที่ร้อนรน ผ่อนคลายจนเยือกเย็น เป็นดังหยาดฝนจากฟากฟ้า รวมใจพา รวมรักสามัคคี รวมใจเรานี้เพื่อสัญญา พอเหนื่อยเพียงไหน เราเองจะสืบจะสานให้ยิ่งกว่า จะทำให้พ่อเราชื่นใจ ด้วยตัวเราเอง